โหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้กู้สู้คนเด้อครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ดคือเก่าคือเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับพี่น้อง เอาเสียงก่อนคือเป็นมือมือ โอ้ยเป็นหวัดโอ้ยสืบขี้มูกกืดกืดอยู่พี่น้อง ตื่นแล้วครับพี่น้องครับผมตื่นแต่เช้าเลยตอนนี้10 โมงครับผมตื่นตั้งแต่10 โมงตื่นแต่เช้า <laughs> เศร้ามองใดว่า <laughs> ตื่นแล้วครับพี่น้องครับผม วันนี้นอนบ้านพี่เบียร์ครับ วันนี้นอนบ้านบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับพี่น้องอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว กำลังสิออกไปหากินข้าวกับพี่เบียร์นะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ผมสำหรับที่พักเนาะ นะครับ ถ้าเกิดบูมน้อยไปธุระป่าปังหรือว่าผ่านเส้นนี้บูมน้อยก็จะ มานอนที่บ้านพี่เบียร์นะครับ
ไปไหน
ตื่นแล้วนะครับพี่น้องครับผมโอ้ย
ไปกินข้าวก่อน
นอนหลับดีดี
อาบน้ำยัง
อาบแล้ว
กินข้าวก่อนข้าวมาข้าวกินข้าว
ไปกินข้าวก็แซ่
พาปีกับปุ่นไล่สดเลยให้พี่น้องเบิ่ง
อ๋อข้าวปุ้นบ่คือว่าลาบ
ร้านนี้แซ่บแฮงมีหลายอย่าง
อ๋อข้าวปุ้นโอ้มีหลายอย่างมันบ่
แม่นเอารถไอ้ไปเลยไอ้พาไปกิน
โอเค โอเคเดี๋ยวพี่แบบไม่หิวไอ้
ในห้องท้อง มา
เดี๋ยวพี่แบร์จะพาไปกินข้าวนะครับผม
เดี๋ยวให้มูไลฟ์สดให้ดูด้วยเอาคลิปนี้ลงก่อนแล้วค่อยไป
อัน
เนาะ
ไล่สดมันบ่
นะไว้ยาวๆให้พี่น้องเบิ่งว่ะ ร้านนี้ไอ้อยากแนะนำเสนอ
เขาเป็นร้านข้าวปุ้นสดแล้วก็มีอาหารหลายอย่าง มันบ่
แบบมีน้ำหลายอย่าง มีโอ้ต้องไปดูบอกไม่ได้ร้านนี้แบบสุดยอดมาก
ต้องไปดู โอ้ ก็ต้องขอบคุณพี่เบียร์นะครับผมที่พักนอนหลับแบบแสบเลยพี่น้องได้ละพี่เตี้ยยุ่ใส่ละ
มาลดแพ็คของมาลด
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณของฝากจากพี่เตี้ยด้วยนะครับผมเป็นตะกร้านะครับตามจริงบูมน้อยก็ซื้อตะกร้าจากพี่เตี้ยแล้วหนึ่งใบแต่ว่าทีนี้เมื่อคืนพี่เตี้ยก็แบบว่าให้เป็นขวัญน้ำใจเนาะนี่นะพี่น้องตะกร้าสารของพี่เตี้ยถามว่าพี่เตี้ยคือใครพี่เตี้ยก็คือคนที่ช่วยงานนะครับของพี่เบียร์เนาะนะครับนั่นเห็นพี่น้องเฮดโพโวอยู่ข้างหลังนั่น
โอ้พี่
นั่นเอาพี่เตี้ยกำลังทำอะไรครับ ฮะ
ผมหมดแล้วนะปวดแล้วนะ
โอ้แพ็คของส่ง
เมื่อแพ็คของอ่ะเมื่อ เพื่อชีวิต
แพ็คอีหยังส่ง
ตะกร้า
แพ็คตะกร้าส่งลูกค้า บาท พี่เตี้ยก็ขายตะกร้าด้วยนะครับผม ที่สุดที่สุดเลย บอกได้เลยว่า คนของพี่เบียร์ที่มาอยู่กับพี่เบียร์ก็สู้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบพระคุณพี่เบียร์ขอบพระคุณพี่บ่าวเบียร์ที่ทำให้บุ๋มได้มีทุกวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณแม่แหม่มนะครับขอบพระคุณคุณติ๋วสาวบ้านนานะครับที่ดูแลบุ๋มน้อยตลอดนะครับเหมือนกับน้องเหมือนกับลูกเหมือนกับคนในครอบครัวคนหนึ่งของพี่บ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับ มีคนถามว่าเอ้าบูมน้อยกับพี่เบียร์เป็นพี่เป็นน้องกันเหรอ ก็อาจจะเป็นแบบว่าร่วมสายเลือดแต่ชาติปางก่อนนะพี่น้องมาชาตินี้ก็เลยได้แบบ มาพอกันอีกเนาะนะครับหน้าตาก็คือกันหน้าตาดีคือกัน หน้าตาดีคือแบบก็มี FC มีบางคนบอกว่าบูมน้อยกับพี่บ่าวเบียร์เหมือนกันหน้าตาดีเหมือนกันเราก็เถียงไม่ได้เพราะว่าหลักฐานมันทนโทษ
มันทนโทษนะ
<laughs> ราคามันฟ้อง
มันนี่พาพี่น้องไปกินนะแม่เราแซ่บนะฟ้าวฟ้าวมาละบ่ฟ้าวนะเออ
บ่ บ่ฝ่าวครับผมโอเค
นะเอาส่งเดี๋ยวพาไปส่งของกัน
โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับสกอนนะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับการรับชมหลังจากนี้ก็จะไปต่อที่กกอกไปขายปลาหมึกต่อนะครับผมโอเคเย็นนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์รำแก้บนนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับพี่น้องครับรำถวายครับสวัสดีครับผม
แม่ อ่า อ่า